สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านพบกันเช่นเคยนะครับกับผมอินทผลัม in thailand นะครับ วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาใส่ปุ๋ย ต้นอินทผลัมต้นที่ใช้ในการทดลองนะครับ ในสองปีที่ผ่านมานะครับ ปีนี้ถ้าออกจันทร์นะครับ ก็เป็นการออกจันทร์เป็นปีที่สามนะครับ อายุ ต้นนะครับอายุต้นก็ สามปีกับสิบเอ็ดเดือนนะครับ สามปีสิบเอ็ดเดือนนะครับสำหรับต้นนี้ ในปีแรกนั้น ออกจันทร์เยอะนะครับ ที่ออกจันทร์อายุ ตอนนั้นนะครับ สองปีนะครับสอง สองปีกับหนึ่งเดือนนะครับ ที่ออกจันทร์เป็นครั้งแรกนะครับของต้นนี้นะครับออกไปเก้าจันทร์นะครับ พอปีที่ผ่านมานะครับ ก็ออกจันทร์สิบกว่าจันทร์นะครับ เยอะกว่าปีแรกนะครับ ในปีนี้ การสะสม อาหารของต้นนะครับก็จะให้ ระยะห่าง ของในแต่ละครั้งที่ให้นะครับก็ จะห่างกว่าในปีที่แล้วหน่อยนะครับท่านผู้ชม เพราะว่าไม่อยากให้ออกจันทร์เยอะนะครับในปีนี้นะครับ นะครับเนี่ยครับร่องรอย ก้านจันทร์ก็ยังเหลืออยู่นะครับท่านผู้ชมนะครับนี่ครับ ต้นนี้ก็ มีหน่อ เกือบสิบสิบหน่อนะครับสำหรับต้นนี้ผมก็ได้แยกออกนะครับ คือขุดไปทิ้งนะครับก็เหลือไว้แค่สองหน่อนะครับเป็นหน่อลอยสูงหน่อยนะครับ ครับนี่ครับ ก้านจันทร์นะครับที่แห้งยังไม่ได้ออกนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ยังเหลืออยู่นะครับ ก็ไม่อยากให้ออกจันทร์เยอะนะครับสำหรับปีนี้นะครับ แต่จะบำรุงต้นนะครับ ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับท่านผู้ชมนะครับก่อนที่จะ ออกแทงจันทร์ในปีหน้านะครับสูตรปุ๋ยวันนี้นะครับที่จะ มา ให้กับต้นนี้นะครับ เป็นปุ๋ยคอกนะครับเป็นมูลไก่นะครับ จำนวนสองกระสอบนะครับ จะใส่หลังจากที่ใส่ ปุ๋ยเคมีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ปุ๋ยเคมีวันนี้นะครับ ก็จะมาให้อยู่สองสูตรนะครับ นะครับ สองสูตรด้วยกันนะครับวันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็คือสูตร แปดยี่สี่ยี่สี่นะครับ ครับ แล้วก็สูตร เสมอนะครับสูตรสิบหก สิบหก สิบหกนะครับ ในอัตราส่วนที่ผสมนะครับ นี่คือหนึ่งส่วนนะครับสูตร สิบ หก สิบหก สิบหกนะครับ สูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ สี่ส่วนนะครับ ในอัตราส่วนที่แตกต่างกันนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนี้ให้หนึ่งส่วนนะครับ ส่วนอันนี้สี่ส่วนนะครับ หนึ่ง นะครับ สอง สามนะครับสี่นะครับสี่ส่วน อันนี้ที่เหลือก็ประมาณครึ่งถ้วยนะครับ ก็ใส่หนึ่งส่วนนะครับ สอง หนึ่งนะครับ สอง สามนะครับ สี่นะครับ ก็คลุกเคล้าผสมกันนะครับ สองสูตรนี้นะครับจงเป็นสูตรที่ เร่งให้ต้นนะครับ โดยเฉพาะลำต้นนะครับ ให้อวบใหญ่นะครับ ให้อวบใหญ่ขึ้น แล้วก็บำรุง ต้นทุกส่วนด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็เร่งให้ออกจันทร์ด้วยนะครับ สำหรับสูตรผสมสูตรนี้นะครับ ก็ประมาณสามกิโลนะครับต่อต้นนะครับสำหรับต้นอายุ เกือบเกือบสี่ปีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ก่อนที่เราจะใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็ทำเหมือนทุกครั้งนะครับท่านผู้ชมถ้ามีหญ้าก็หญ้าออกนะครับ หญ้าออกเสร็จแล้วนะครับเราก็เปิดหน้าดินโดยใช้ คาดนะครับ หรือว่าจอบก็ได้นะครับท่านผู้ชมก็ต้องระวังอย่าให้รากขาดนะครับ ให้เปิดหน้าดินลึกลงไปก็ประมาณสัก สามเซนนะครับประมาณสามเซนนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพื่อที่จะใส่ปุ๋ยเคมีแล้วก็ตามด้วย ปุ๋ยคอกนะครับไม่ว่าจะเป็นมูลไก่หรือมูลวัวก็ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ก็ใส่ เกือบเกือบทุกครั้งนะครับที่ใส่ปุ๋ยเคมีนะครับ หรือว่าใส่ปุ๋ยเคมี สองครั้งสามครั้งใส่ครั้งหนึ่งก็ได้นะครับสำหรับปุ๋ยคอกนะครับ ใส่เยอะก็ไม่เป็นไรนะครับสำหรับปุ๋ยคอกแต่ใส่เราก็จะใส่หน้าดินนะครับ ไม่ต้องผ่านการหมักก็ได้นะครับเราใส่หน้าดินนะครับ ไม่โดนรากอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ทำให้ระบบรากนั้น ติดเชื้อรานะครับเพราะว่าเราใส่หน้าดินยังไงก็ไม่ถึงรากนะครับท่านผู้ชมนะครับ เมื่อเราเอาหน้าดินออกแล้วนะครับเราก็ ใส่ปุ๋ยนะครับ จำนวนสามกิโลนะครับเป็นสูตรผสมที่ผสมไปแล้วนะครับ แล้วก็ตามด้วย ปุ๋ยคอกนะครับเป็นปุ๋ย มูลไก่นะครับ มูลไก่ ครับก็จะปกคลุม ปุ๋ย เคมีนะครับที่ให้ไปก่อนหน้านี้นะครับ เอาไว้นะครับก็ป้องกันนะครับ คือลดการระเหยไปในอากาศนะครับธาตุอาหาร บางชนิดนะครับ บางสูตรก็จะ ระเหยไปในอากาศได้ เร็วนะครับท่านผู้ชมนะครับ ถ้าเรา เอาปุ๋ยคอกมาปกคลุมไว้แบบนี้นะครับ ก็จะทำให้การระเหยไปในอากาศนั้นลดลงนะครับ ต้นอินทผลัมก็ได้รับธาตุอาหารเต็มที่นะครับ ระบบรากนะครับก็จะดูด ธาตุอาหาร ที่เราให้ไปไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอกปุ๋ยเคมีนะครับ ไปหล่อเลี้ยงลำต้นได้ ดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ได้รวดเร็วกว่า นะครับ ที่เราจะให้หน้าดิน นะครับโดยที่เราไม่เอาอะไรมาปกคลุมนะครับ หลังจากที่เราให้ปุ๋ยเคมีไปนะครับท่านผู้ชมนะครับ จากนั้นนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายเราก็เอา หน้าดินที่เปิดออกนะครับ มาปกคลุมไว้เหมือนเดิมนะครับ ก็ทำทุกครั้งนะครับทุกคลิปนะครับก็ทำแบบเดียวกันนะครับท่านผู้ชม อาจจะแตกต่างกันอยู่ที่สูตรปุ๋ยนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับในการใส่ปุ๋ย เคมีจะใส่ก่อนปุ๋ยคอกนะครับ แล้วก็ตามด้วยปุ๋ยคอกนะครับแล้วก็ ขั้นตอนสุดท้ายนะครับเราก็เอาหน้าดินนะครับที่เปิดออก มาปกคลุมไว้เหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมนะครับ ในการ ใส่ปุ๋ยต้นอินทผลัมนะครับ ก็จะ ทำให้ต้นอินทผลัมนะครับ ได้รับธาตุอาหาร เพียงพอนะครับ ไม่ทำให้ธาตุอาหาร บางตัวนะครับสูญเสียไปในอากาศนะครับท่านผู้ชมหรือว่าสูญเสียไปในอากาศนั้นน้อยที่สุดนะครับ ก็ต้องมาดูกันนะครับว่าในปีนี้ จะออกจันทร์กี่จันทร์นะครับสำหรับต้น อินทผลัมต้นนี้นะครับที่ใช้ในการทดลองมาตลอดนะครับ เหลือจันทร์ไว้เยอะนะครับ ถ้าเราบำรุงต้นหรือว่าให้ต้นสะสมอาหาร ได้เยอะที่สุดนะครับก็จะเป็นผลดีต่อการออกดอกแทงจันทร์นะครับ ทำให้จันทร์นั้นสมบูรณ์นะครับท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็ทำให้รสชาติของ ผลอินทผลัมนะครับ ซึ่งเป็นอินทผลัมทานผลสดนะครับสำหรับต้นนี้เป็นบาฮีเหลืองเพาะเนื้อเยื่อนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ทำให้รสชาติดีนะครับ ไม่ติดฝาดนะครับสำหรับต้นนี้นะครับ ในการ ออกจันทร์ ในปี ที่ผ่านมานะครับสองปีนะครับท่านผู้ชม ก็ไม่ติดฝาดนะครับสำหรับต้นนี้นะครับถึงแม้ว่าการออกจันทร์นั้นจะเยอะนะครับแต่ก็ทำให้จันทร์นั้นสมบูรณ์นะครับถ้าเราบำรุง ต้นให้สมบูรณ์สะสมอาหารตั้งแต่ ก่อนออกแทงจันทร์ก็ประมาณสี่เดือนนะครับ ก่อนหน้านี้นะครับสี่เดือน นะครับ ก่อนออกดอกแทงจันทร์นะครับท่านผู้ชมสี่เดือนนะครับเป็นอย่างน้อยนะครับ หลังจากที่เก็บเกี่ยวหรือ เหลือจันทร์ไม่กี่จันทร์นะครับก่อนเก็บเกี่ยวเราก็ใส่ปุ๋ย สูตรนี้ได้นะครับท่านผู้ชมนะครับ โดยเฉพาะ ปุ๋ยคอกนะครับเราก็ใส่ได้ ตลอดนะครับใส่หน้าดินนะครับก็จะทำให้หน้าดินนั้น ไม่แน่นนะครับท่านผู้ชมนะครับ ไม่แน่น ดินร่วนซุยอยู่ตลอดนะครับรอบๆโคนต้นนะครับ เพราะว่าปุ๋ยคอกไม่ทำให้ดินแน่นนะครับท่านผู้ชมนะครับเราต้องใส่ร่วมกับปุ๋ยเคมีด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ เพราะว่าระบบรากของอินทผลัมนะครับก็จะหากินหน้าดินอยู่แล้วนะครับ ออกไปกว้างไปเรื่อยๆนะครับสำหรับต้นที่ใหญ่ขึ้นนะครับ ก็ออกไปหากินได้ไกลขึ้นนะครับ นะครับ ใส่ปุ๋ยคอกหน้าดิน ไม่ทำให้ระบบรากติดเชื้อรานะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเราใส่ไปไม่โดนรากอยู่แล้วนะครับ ก็จะค่อยๆย่อยสลายไปเรื่อยๆนะครับ หลายเดือนผ่านไปนะครับสำหรับปุ๋ยคอกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปุ๋ยคอก อะไรก็ได้นะครับยกเว้น มูลหมูนะครับหรือว่าขี้หมูนะครับถือว่าไม่ถูกกับ ต้นพืชเท่าไหร่นะครับสำหรับต้น อินทผลัม นะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่อง เรื่องเชื้อโรคนะครับหรือว่าเชื้อรานะครับอาจจะเป็นเชื้อแบคทีเรียนะครับ หรือว่าเชื้อไวรัสที่มากับ ขี้หมูนะครับ ทำให้ต้นพืช นะครับโดยเฉพาะ ไม้ผลนะครับไม้ผล แล้วก็ไม้ดอกนะครับผมเคยทดลองใช้มาแล้วนะครับ ไม่ค่อยดีนะครับใส่มูลหมูลงไปนะครับรอบๆโคนต้นนะครับ นอกจากว่าเราจะผ่านการหมักมาเป็นอย่างดีนะครับ ถึงจะนำมาใส่ได้นะครับก็ยังไม่เคยทดลองหมักมูลหมูนะครับ เคยหมักแต่มูลไก่มูลวัวนะครับนำมาใส่ ต้นอินทผลัมนะครับที่ปลูกใหม่นะครับ ท่านผู้ชมก็ไปทำตามได้นะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยในวันนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบคุณทุกการติดตามนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับสวัสดีครับ